อ่ะโอเคครับ คลิปนี้เราจะมาแกะกล่อง ว่าเราสั่งอะไรมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพิ่งส่งมาถึงวันนี้เลย ปกติก็จะบอกว่าปกติไม่เคยเลี้ยงพวกนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวลองมาดูกัน ว่าผมสั่งอะไรมา แล้วก็จะมาสอนวิธีการปลูกแล้วก็การชำด้วยครับ แฮปแถมเมล็ดอะไรมา <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยไปถามคนขายทีนึงว่าเขาแถมเมล็ดอะไรอะไรมาให้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองปลูกกันนี่พามพามหมดแล้ว น่าจะเมล็ดแคคตัสสักชนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่รู้ว่ายิมโนหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยถามแทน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 โอ้โหหนามโผล่แล้ว ไม่กล้าแกะแรงเลย หนามแหลมมากอะทิ่มมือผมแล้วนะแวบๆเห็นแวบๆแล้วแทนแทนอ่ะผมว่าบางคนรู้แล้ว แต่ว่าคนส่วนมากก็จะไม่รู้ อันนี้ปกติผมเป็นคนไม่ได้เลี้ยงแคคตัสนะ ไม่ คือเด็กๆเคยเลี้ยงแต่พอโตมาก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงแล้วเพราะไม่มีเวลา แต่พอเห็นต้นเนี้ยชอบ มันคือ euphorbia meloformis euphorbia meloformis ด่าง ต้นนี้ ตัวเนี้ยเป็นไม้นำเข้าครับจากยุโรป ถ้าตีว่าเป็น rare item ก็ได้นะครับ ที่ผมหาข้อมูลมาสำหรับคนสะสมต้องมี ต้นนี้ราคาที่ซื้อมาตีว่ากลมๆก็คือพันห้า ได้หน่อสามหน่อ บางคนอาจจะดูว่าแผลเยอะอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้สนใจผมดูว่าหน้าไม้เขาสวย ก็คือจะลองเอามาตั้งเป็นต้นแม่ดู แล้วก็ได้หน่อสามหน่อเนี่ย อันนี้ที่เดี๋ยวเราจะมาชำกัน โอเค ตัวหน่อเขาเนี่ยครับ เขาจะแทงจากข้างล่างขึ้นมา คน คนขายบอกว่าให้ต้องใช้มีดตัด ผมว่ามันน่าจะเหนียวมากๆ อ่ะ ถ้า ถ้าเราเด็ดดึงเลยอ่ะ อาจจะมีผลกับต้นแม่ อาจจะทำให้เป็นแผลใหญ่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ วางก่อน ผมก็จะใช้มีดตัวนี้ คัตเตอร์ไม่มี <laughs> มีแต่ว่ามันไม่ค่อยคมและเป็นใบเก่าก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้จะคมมาก มีดคาราชิ ก็จะเผาหน่อย ทำความสะอาดหน่อย ก็คือจะบอกก่อนว่าอันเนี้ยต้นแม่เดี๋ยวเราจะปลูกวันนี้เลย แต่ส่วนสามหน่อที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปชำ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ชำวันนี้นะ คือเราต้องรอให้แผลเขาแห้งก่อน แป๊บหนึ่งนะ ไม่ถนัด หาเหลี่ยมก่อน คนขายบอกว่ายางเขาเยอะมาก เหนียว โอ้ย ไปแล้วหนึ่ง โอเค วางไว้ก่อน ผมจะตัดมาสังเกตนะ ผมจะตัดเหนือนิดนึง เพราะว่ายังไงตัวหน่อก็เป็นแผลอยู่แล้ว หน่อเป็นแผลอยู่แล้ว เราจะไม่ตัดให้ต้นแม่เป็นแผล เราจะตัดให้หน่อเป็นแผล ถ้าเราตัดตรงนี้เลย ชิดเลย ความเสี่ยงที่ต้นแม่จะเป็นแผลก็สูงครับ ยังไงหน่อเป็นแผลอยู่แล้ว เราก็เลยต้องตัดให้เหนือหน่อยนี่ ประมาณนี้โชะ โดนตรงนี้ด้วย ไม่เป็นไร ยางเขาเหนียวมากครับ ชอบนะให้กล้องเห็นหน่อย กลัวโดนมือตัวเอง เพราะมีดมันคม โอเค เดี๋ยวเราซับต้นแม่ก่อน ประมาณนี้ครับ แผลก็จะเล็กนิดเดียว ซับ อันนี้เราจะวางไว้ให้ ให้แผลหรือว่ายางเขาแห้งสักนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาโปะวางไว้ก่อน ส่วนต้นลูก อันนี้ โอ้ย นั่นนะซูม อันนี้ผมจะแยก ใช้น้ำยาเร่งรากสองแบบนะครับ จะใช้เป็นแบบน้ำหนึ่ง หน่อ แล้วก็จะใช้เป็นแบบผงที่เราสั่งมา จะดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงต่างกันเยอะไหม น้ำ น้ำผมก็จะใช้ตัวนี้ ที่ซื้อมาใช้ทุกคลิป ดูอัตราส่วนการผสมก่อนว่าเราต้องใช้เท่าไหร่ ไม่บอกซะด้วย เห็นไหม ไม่มีบอก โอเค ไม่เป็นไร ประมาณนี้ งั้นก็ไม่ผสมครับ ยางเขาเหนียวมากอะ เห็นไหมว่าติดมีดเลย การทาน้ำยาเร่งรากต้องทาตอนแผลสดครับ ก็คือเราจะจุ่มปุ๊บ ประมาณนี้ ให้ติดแผล แล้วก็ จะวางไว้หงายไว้อย่างนี้ครับ ส่วนอีกสองหน่อ อันนี้พอละ อันนี้เป็นผง เป็นยาเร่งรากเหมือนกันแต่เป็นผง นำเข้าจาก อะไรวะ ผมจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหนึ่ง แต่ว่าเป็น ตัวเร่งราก พวกญี่ปุ่นหรือฝรั่งอ่ะเขาชอบใช้ครับแบบนี้ ไม่เคยใช้เหมือนกันก็เลยลองดู เช็ดให้สะอาด จริงๆที่ในคลิปผมจะเห็นเขาใช้พู่กันนะ ใช้พู่กัน แต่ว่าอันนี้ผมก็จะจุ่มเลย เพราะว่าขี้เกียจหา จุ่มแบบนี้เลย เห็นไหม ให้มิดแผลเลยครับ แล้วก็วางไว้ อีกหัวหนึ่ง ดูก่อน โอเค มิดแล้ว ตัวนี้เราก็จะทิ้งไว้สักประมาณ ห้าหก วัน ให้แผลเขาแห้งสนิทครับ เราถึงจะมาชำ เดี๋ยวก็จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งสำหรับการเอามาชำตัว euphorbia meloformis ด่างตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าที่เขาบอกว่า rare item คือมันเลี้ยงยากหรือเปล่า <laughs> แต่นิสัยเป็นคนชอบอะไรแปลกๆอยู่แล้วครับ ลองดู อันนี้แผลทำยังไงกับแผลดี ไม่เป็นไรหรอกเนาะ หรือว่าเราแต้ม อ่า นิดนึงก็ได้ สงสารเขา มันน่าจะมีตัวเกี่ยวกับการสมานแผลด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ลองดูครับ เอามือเนี่ยนะจิ้มเข้าไป เห็นเขาขายกันหน่อหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าร้อยอ่ะ หน่อแบบหน่อเด็ดสดอ่ะ ผมก็เลยวู่วามก็เลย อ่ะ ไอ้นี่มันสามหน่อนี่หว่า สามหน่อแม่งก็คุ้มละพันห้า ได้ต้นแม่มาอีกหนึ่ง <laughs> คิดถูกว่าไม่รู้ ลองมาดู อะไรที่เขาบอกเลี้ยงยากๆผมเอาหมดนะครับ กระดองเต่า ต้นตัวกระดองเต่าแอฟริกาเลี้ยงมาปีนึงแล้วก็เขาบอกว่ายังไงก็ไม่รอดแต่ว่ามันก็ยังไม่ตายอ่ะ แต่ด้วยปกติเขาชอบอากาศหนาวแต่ผมเลี้ยงในห้องแอร์อยู่แล้ว ก็เลยไม่มีปัญหา เดี๋ยวเรามาปลูกต้นนี้กัน น่าจะเล็กไปไม่สวย ขี้เกียจเป็นกระถางบ่อย เอากระถางนี้ กระถางเก่า สกปรกหน่อยครับ แต่ข้างนอกก็ยังโอเค ไซส์ได้กำลังดีอ่ะ ดิน อ่า จะบอกดินก่อน ดินที่ใช้ เขาจะใช้ดินตัวเดียว ประเภทเดียวกับการที่เราปลูก ถ้าคนเคยปลูกยิมโนมา ก็คือใช้ดินปลูกยิมโนได้เลยครับ การเลี้ยงเขาบอกว่าเหมือนยิมโนเลย แต่ว่าการรดน้ำขอให้รดน้ำห่างหน่อย อย่างยิมโนปกติว่า ดินแห้งสักวันถึงสองวัน ดินญี่ปุ่นแห้งจากการสังเกตครับ ถ้าดินญี่ปุ่นแห้งหนึ่งถึงสองวันก็ ค่อยลด แต่ว่าตัวเนี้ยยืดสัก สามถึงสี่ วัน เขาชอบแดดจัด ชอบชื้นไม่ชอบแฉะ แต่ แต่ความเขาเรียกอะไร การรดน้ำก็เว้นห่างหน่อย อาจจะแบบ ชอบ ชอบแรงๆนิดนึง ในนี้ก็จะมี ที่ผสมไว้ก็คือ จะมีมูลไส้เดือน แล้วก็ เพอร์ไลท์ หินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์ละเอียดก็มีครับ แล้วก็พวก อ่า เวอร์มิคูไลท์ แล้วก็ มีใส่สตาร์เกอร์จีไปนิดนึง ก็คือ ถ้าคนดูคลิปที่แล้ว ที่ผมเอาเพาะเมล็ดโอเปอร์คูลิคาเลียเนี่ย ผมก็จะใช้ดินตัวนี้แหละ อันนี้ดินเหลือจากการที่เราเพาะครั้งที่แล้วก็คือใช้ได้เลย อันนี้ ใส่ หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ครับ ลองก้นกระถางหน่อยหนึ่งในสามเลยนะ เดี๋ยวไป เน้นว่าให้ระบายน้ำให้ดีครับ ระบายน้ำให้ดี โอเค ประมาณนี้ หนึ่งในสามของกระถาง ยางเขายังออกเรื่อยๆเลยอ่ะ เนี่ยครับ ซับหน่อย เนี่ยแต่ส่วนที่โดนตัวน้ำยาผงน้ำยาเร่งรากไปแห้งเลยนะ เห็นไหม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะทายนิดนึง อาจจะโดนไม่ทั่วครับเมื่อกี้ ยางเขาเลยออกเพิ่ม พอชั้นถัดมาผมก็จะตักพวก ที่เป็นเวอร์มิคูไลท์ เอ้ย เป็นที่เป็นเพอร์ไลท์เยอะๆ แล้วก็หินภูเขาไฟเยอะๆลงไปก่อนครับ ส่วนที่มีส่วนละเอียดเยอะๆเนี่ย ผมจะเอาไว้ใส่ที่หลังให้ดูใกล้ๆ จะตักส่วนริมๆพวกนี้เข้าไปก่อนที่ หยาบๆ ถนัดไหม ตัวผมเนี่ยถนัดไหม มันจะเล็กไปกระถาง แต่ว่าก็น่าจะได้นะ เน้นผสมดินยังไงก็ได้ที่ให้ ร่วนที่สุดครับ พวกนี้ส่วนมากจะตายเพราะว่ารากเน่า อุ้มน้ำเยอะไป กระบองเพชรไม่ค่อยตายเพราะว่าแล้งหรอก ตายเพราะน้ำเยอะ เขาเรียกอะไร แคคตัส <laughs> กระบองเพชรน่าจะเป็นคนโบราณแล้ว ตอนเด็กๆผมเรียกกระบองเพชร ถ้าพูดแคคตัสคนไม่รู้จัก โอเค กำลังสวย แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ ปุ๋ยหน่อย เอาด้านสวยๆโชว์หน่อย ใส่ออสโมโคสครับ จัดทรงก่อน โอเค แล้วก็ ใช้ ท็อปด้วย โรยหน้าด้วยดินญี่ปุ่น แต่ว่าอันนี้จะใช้เบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ตาม เป็นเบอร์ เอส คือที่ใช้ดินญี่ปุ่นไม่ใช้ หิน ข้อดีของดินญี่ปุ่นที่บอกไปแล้วคือ เขาเป็นตัวชี้วัดว่าดินแห้งหรือยัง อันนี้สำคัญครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ที่ที่แบบไม่ค่อยได้ ที่ไม่รู้จะสังเกตยังไง บางคนก็ยกกระถางเอาใช่ไหม แต่เนี่ยก็จะบอกว่าดินแห้งไม่แห้งโดยที่ ตัวสีเขาจะเป็นสีเปลี่ยน สีเขาจะเปลี่ยน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เวลา เขาโตขึ้น ไซส์เขาขยายครับ จะทำให้ตัวเขาไม่เป็นแผล อย่างที่เราใช้ หินโรยหน้า เกล็ดหินเกล็ดอะไรพวกนี้เล็กๆอ่ะ เวลาขยายแล้วต้นเขาไปเบียดจะทำให้ต้นเขาเป็นแผลไม่สวย อย่างพวกเนี้ย บางทีพอขยายแล้วมันไม่เบียดกับก้อน กับหินโรยหน้า เลยทำให้ตัวเขาเป็นแผลเยอะ แล้วพอพันเนี่ยครับ เวลา เวลาเขาเป็นแผลแล้วเขาจะช้ำแบบนี้เลย แบบที่เห็นเลยครับ เป็นสีน้ำตาลเลยมันจะไม่สวยเลย เดี๋ยวแผลพวกเนี้ยเวลามัน ถ้าเขาไม่ตายนะ <laughs> ถ้าน้องเขาไม่ตายแล้วพอเขาโตขึ้นมามันก็จะโดนไล่ลงไปอยู่ข้างล่างหมด ยอดใหม่ๆที่ขึ้นมาก็จะสวยครับ โอเค อันนี้ผมถ่ายตอนกลางคืนก็ยังไม่รดน้ำ จะรดน้ำพรุ่งนี้ อันนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน เคลียร์ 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 โอเค เห็นไหม ยูโฟเบีย เมโลฟอร์มิสด่าง ถ้าไม่ด่างก็จะเป็น สีเขียวเข้มๆเลยทั้งอัน ตอนนี้อาจจะไม่สวย เดี๋ยวอีกปีหนึ่งอาจจะสวยก็ได้ ถ้าไม่ตาย โอเคครับ คลิปถัดไปอย่าเพิ่ง <laughs> คลิปถัดไป อย่าลืมนะครับ ก็มีน้องอยู่ สามหน่อ จะมาสอนการชำ โอเค